ครับก็กลับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมช่องส่องเหรียญไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเหรียญในมือผมนี้นะครับ ก็คือเหรียญอัดนะครับเหรียญอัด ซึ่งเป็นเหรียญในรัชกาลที่5นะครับผมเชื่อว่าท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็คงรู้จักแล้วก็เคยเห็นเหรียญพวกนี้มาบ้างอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเหรียญพวกนี้นะครับถ้าเป็นสภาพที่แย่ๆนะครับเหรียญอัดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ200 บาท100 บาทก็ว่ากันไปนะครับ ถ้าแย่มากๆเนาะแต่ว่าถ้าสวยๆก็อาจจะสัก500 บาท600 บาท 1,000ก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่าถ้าสำหรับเกรดแบบนี้นะครับ MS 64 แบบนี้นะครับ ราคาตอนนี้พุ่งไปหมื่นกว่าบาทนะครับ อาจจะถึง 15,000 18,000 ก็เป็นไปได้เนาะทีนี้แต่วันนี้นะครับผมไม่ได้มาพูดถึงเหรียญอัดธรรมดาแบบนี้นะ วันนี้ผมมาพูดถึงเหรียญที่นี่แบบนี้เลยครับ เป็นเหรียญที่มีราคามากกว่าเหรียญเมื่อกี้10 เท่านะครับ ประมาณเนาะ10 เท่า ทำไมเหรียญนี้ถึงแพงนะครับ เพราะว่ามันคือเหรียญ Copper Nickel Pattern ครับ ถ้าท่านผู้ชมนะครับ ดูตลับ NGC แล้วนะครับ เห็นคำว่า Pattern นะครับเนาะท่านผู้ชมก็จะทราบทันทีว่าคำว่า Pattern เนี่ยหมายถึงเหรียญตัวอย่างนะครับ เหรียญตัวอย่างที่ทางบริษัทเนี่ยนะครับเขาได้บริษัทจัดทำเหรียญเนี่ยนะครับเขาได้พิมพ์มาหรือปั๊มมาเป็นตัวอย่างก่อนที่จะทำหมุนเวียนออกมา เพื่อใช้หมุนเวียนนะครับนี่แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้จะเป็นเหรียญตัวอย่างนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเหรียญหมุนเวียนที่ออกปั๊มออกมาใช้จริงเนาะ เหรียญอัดที่ปั๊มออกมาใช้จริงจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ แต่ว่าเหรียญที่เป็นตัวอย่างเนี่ยนะครับเขาปั๊มออกมาเนี่ยนะครับเป็นเนื้อ copper nickel นะครับ เหรียญนิกเกิลนั่นเองนะครับ แล้วก็ของผมเนี่ยจะเป็นสภาพAU 58นะครับก็คือผ่านใช้น้อยนะครับ ถือว่าสภาพอยู่ในระดับผ่านใช้น้อยเนาะ เป็นเหรียญรศ114นะครับเหรียญอัดเนาะท่านผู้ชมก็จะเห็นได้ว่านะทุกอย่างจะเหมือนกับเหรียญที่หมุนเวียนเลยนะครับ เหมือนทุกอย่างเลยนะคำว่า 1 อัดอะไรก็เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเนื้อมันเป็นเนื้อนิกเกิลเท่านั้นเองเนาะอันนี้รศ114นะครับโอเคเนาะทีนี้ถามต่อว่าทำไมราคามันถึงแพง 10 เท่าโม้หรือเปล่าแน่นอนว่า ช่องของเราไม่เคยโม้นะครับ ช่องของเราเอาความจริงมาพูดเสมอนะแล้วก็สำหรับเหรียญที่เป็นเหรียญกษาปณ์ที่ผมมีข้อมูลอยู่ผมก็จะนำข้อมูลมาโชว์ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบด้วยนะครับนี่ นะครับเหรียญนี้จะเป็นชุดที่เรียกว่าเหรียญนิกเกิลนะครับกษาปณ์นิกเกิลพระบรมรูปพระสยามเทวาธิราชตัวอย่างนะเนี่ย pattern นะครับ pattern ก็คือเหรียญตัวอย่างนะครับ เป็นเนื้อนิกเกิลนะครับ เดี๋ยวมาดูกันก่อนรูปภาพนะครับ ว่ามันมีรอสออะไรบ้างนะครับ ก็จะมีรอสอ118นะครับเป็นเหรียญเสี้ยวนะครับ แล้วก็มีรอสอ114 เป็นเหรียญอัด ซึ่งก็จะเหมือนกับเหรียญผมเลยนะครับนี่เหมือนกันชนิดเดียวกันนะครับนี่ชนิดเดียวกันนะชนิดเดียวกัน แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นรอสอ115 อัดนะครับ แล้วก็อัด 118 แล้วก็โสรส124 นะครับ ราคากันบ้าง ถ้าเป็นเหรียญเสี้ยวนะครับ เหรียญใหญ่เนี่ยก็ ราคา ประเมินปี 61 นะครับจะอยู่ที่ 150,000 ถึง 180,000 บาท ถ้าเป็นอัด 114 ก็คือของผมนี้แบบนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ 80,000 ถึง 100,000 บาทนี่คือปี 61 นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นอัด 115 ก็จะใกล้ๆกันเนาะใกล้ๆกันยกเว้นโสรสที่เป็นเหรียญเล็กนะโสรสนี่จะเป็นเหรียญขนาดเล็กที่สุดนะครับก็จะอยู่ที่ 50,000 ถึง 80,000 แต่ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยเหรียญโสรสรศ124เนี่ยสภาพ MS 64 นะครับถือว่าอยู่ในระดับที่ไม่ผ่านใช้นะครับราคาตอนนี้พุ่งไปที่ 170,000 บาทแล้ว นะงานประมูลเอื้อเสรีที่ผ่านมาจบที่ 170,000 บาทไม่รวมภาษี 10.7% นะหมายถึงว่าถ้าสมมติว่าประมูลได้ในราคา 170,000 คนซื้อคนประมูลได้จะต้องจ่ายเพิ่มอีกประมาณ 17,000 ถึง 18,000 บาท <coughs> นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตีไว้เลยโสรสนะครับเหรียญนี้ที่คนประมูลได้ต้องจ่ายก็คือเกือบ 200,000 แล้ว นะครับส่วนของผมเนี่ยก็ถือว่าได้มาในราคาค่อนข้างที่จะถูกนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นเหรียญที่สภาพ AU 58 นะซึ่งนักสะสมระดับที่เงินหนาเนี่ยนะครับเขาก็อาจจะไม่อยากได้เท่าไหร่นะครับเขาก็อยากได้ตัว MS เขาก็จะลงประมูลน้อยหน่อยนะครับซึ่งผมก็ไม่สนอะผมอยากได้ผมก็ซื้อมาผมก็ประมูลมานะครับซึ่งผมก็ได้ตลับนี้มาเนาะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมทราบแล้วนะครับว่าตอนนี้ความรู้ที่ท่านผู้ชมได้รับทราบไปนะครับก็คือว่า ถ้าเป็นเหรียญนิกเกิลนะเหรียญแบบนี้นะครับที่เป็นเนื้อนิกเกิลนะครับไม่เอาเนื้อทองแดงนะเนื้อนิกเกิลนะครับนะสีเหมือนนิกเกิลเลยใช่ไหมสีเหมือนเหรียญบาทเลยเนาะเหมือนเหรียญบาทไทยเลย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาจะพุ่งไปกว่าเหรียญพวกนี้ประมาณ10เท่าแน่นอนโอเคนะครับนี่คือข้อมูลที่ผมให้มาเนาะ โอเคนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับที่ท่านผู้ชมจะได้รับทราบไว้นะตลับนี้เนี่ยถ้าติด MS นะครับ64เนี่ยราคาทะลุ 200,000 แน่นอนนะครับเนาะ โอเคนะครับก็นำข้อมูลมาบอกให้ท่านผู้ชมรับทราบไว้ว่าแบบไหนแพงแบบไหนถูกนะ เหรียญนี้นะครับเท่าที่ดูนะครับลวดลายยังคงโอเคมากเลยนะครับเพียงแต่ว่าตัวผิวเหรียญมันจะไม่สวยเท่ากับตัว MS 64 เท่านั้นเองเนาะคือตัวลวดลายเนี่ยยังโอเคมากๆนะครับเพียงแต่ว่าคือชัดเจนทุกอย่างนะครับเพียงแต่ว่าผิวเหรียญเนี่ยมันความแวววาวที่เป็นผิวเดิมของมันเนี่ยหายไป บางส่วนนะครับก็เลยเกรดก็เลย AU 58 นะครับซึ่งตรงนี้ผมก็พอใจแล้ว นะครับก็เก็บไว้เหรียญตัวอย่างนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะมีราคาเพิ่มขึ้นตามกาลเวลาของมันเนาะโอเคนะครับก็มาบอกท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับก็ไว้ติดตามชมช่องของเราใหม่นะครับถ้าท่านผู้ชมถูกใจแล้วก็คิดว่ามันมีประโยชน์นะครับเป็นความรู้นะครับก็ได้โปรดแชร์ออกไปเพื่อให้ความรู้เนี่ยไปยังผู้อื่นเป็นวิทยาทานต่อไปเนาะโอเคนะครับก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ